Movie Shake.
สวัสดีครับ ได้เวลาของ Movie Shake กับผมวีระวีโรจน์นะครับที่จะมาอัปเดตข่าวคราวในวงการภาพยนตร์เป็นประจำกันแบบนี้ทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์สำหรับช่วงนี้เรามาติดตามข่าวนี้กันเลยครับ ได้รับการคอนเฟิร์มแล้วเลยครับสำหรับนักแสดงที่จะมาสมทบคนล่าสุดในภาพยนตร์เรื่อง Harbin ภาพยนตร์เกาหลีอีกหนึ่งเรื่องที่น่าจับตามองทางต้นสังกัดของอีดงอุกเนี่ยได้ออกมายืนยันเรื่องนี้ แต่ยังไม่มีการเปิดเผยเกี่ยวกับบทบาทที่อีดงอุกจะได้รับนะครับก่อนหน้านี้เนี่ยมีการประกาศนักแสดงนำออกมาแล้ว หก คนด้วยกัน ไม่ว่าจะเป็นฮยอนบิน จอนยอบิน พักจองมิน โจอูจิน ยูแจมยอง พักฮุน ที่จะมาร่วมเป็นนักแสดงรับเชิญพิเศษด้วย Harbin ครับเป็นภาพยนตร์แนวสายลับแอคชั่นที่บอกเล่าเรื่องราวที่เกิดขึ้นในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้า เกี่ยวกับนักเคลื่อนไหวเพื่ออิสรภาพชาวเกาหลีอันจุงกึนที่เสียสละนะครับแล้วก็เสี่ยงชีวิตเพื่อฟื้นฟูสาธารณรัฐเกาหลีที่ถูกจักรวรรดิญี่ปุ่นเนี่ยยึดครองไปจาก Harbin เมืองเอกของมณฑลหลงเจียง ภาพยนตร์เรื่องนี้ครับเป็นผลงานการกำกับของอูมินโฮผู้อยู่เบื้องหลังความสำเร็จในภาพยนตร์ที่หยิบเอาประเด็นทางประวัติศาสตร์สมัยใหม่มาเล่าเรื่อง ไม่ว่าจะเป็น Inside Men The Drug King The Man Standing Next นะครับและสำหรับ Harbin นะครับถ้าเกิดมีความคืบหน้ายังไง Movie Shake เราจะหยิบมาอัปเดตกันอีกแน่นอนครับ เอาละครับแล้วกลับมา Movie Shake กับวีใหม่ในครั้งต่อไปนะครับแต่ว่าตอนนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ
Movie Shake.